สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนสร้างเรือสูตรโกงกันนะครับ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลย อย่างแรก คุณ ต้องใช้บล็อกอะไรก็ได้ที่คุณจะใช้ แต่แนะนำเลยให้เป็นบล็อกที่แข็งแรงที่สุด แนะนำมันแนะนำจริงๆ ผมจะสร้างแถวตรงกลางกันละกัน แถวตรงกลาง ใช้บล็อกอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมใช้บล็อกทองนะเนี่ย ใช้บล็อกทอง มี5อัน แล้วคุณก็ใช้บล็อก อะไรก็ได้หรือเอาบล็อกทองหรือเอาบล็อกที่คุณใช้เอาแปะพื้นเหมือนเดิมก็ได้นะ เช่น ก็คือจริงๆไม่ต้องใช้บล็อกอะไรก็ได้ใช้บล็อกอะไรก็ได้ต่อตามใจคุณ แล้วก็ทุก คนก็ต้องทำให้เป็นรูปบวก แต่เพื่อความแบบเร็วผมก็จะทำให้มันเร็วขึ้น กดผิด นี่ ทำให้มันเป็นรูปบวก แล้วทุกคนทำให้เป็นรูปบวกเสร็จแล้ว ก็ทำให้มันเป็นรูป ยังไม่เสร็จนี่หว่า รอแป๊บ รอแป๊บยังสูงมันยังสูงไม่พอ ประมาณแค่นี้พอแล้วทุกคนให้ทำการ เอาบล็อกอะไรก็ได้มาติด ประมาณตรง แบบกลางๆประมาณตรงกลาง โอเคของผมก็ตรงกลางเรียบร้อย แล้วก็ตรงกลางสองข้างเลยนะครับ โอเค เอายังตรงกลางไม่พอ ต้องให้เท่ากันอันนี้มันสูงเกิน เอาแป๊บไปผมมันวางตัวแป๊บพอผมมันวางไม่ได้ โอเควางบล็อกได้แหละ แป๊บลบบล็อกจากนั้นคุณก็ให้มาให้ยืด จริงๆไม่ต้องใช้ อันนี้ก็ได้นะตลับเมตรแต่เพื่อความไว ผมก็จะใช้ ให้มันเท่าๆกันหน่อย โอเคเท่ายังหรือว่าเท่ายังก็น่าจะเท่านะ ดังนั้นก็ยืดอันนี้ให้มันเท่ากัน โอเคเท่ากันเสร็จแล้วทุกคนก็อันนี้กันนะครับ เราไปลบอันนี้ก่อน ทำการใช้บล็อกเหล็กเหมือนเดิมใช้บล็อกอันเดิมที่คนเอามาต่อนี้ก็ได้นะใช้บล็อกอะไรก็ได้แต่ผมจะใช้บล็อกอันนี้ ไม่ต้องใช้บล็อกเหล็กเหมือนกับบล็อกทองเหมือนผมก็ได้ตามใจคุณแต่ขอให้มันเป็นรูปบวกก็พอ รอแป๊บผม ขึ้นไปไม่ถึง รอแป๊บผมขอนี่ก่อนขึ้นปีนเอ๊ะขึ้นไปแต่ผมมีเจ็ตแพ็คพอดีเลย ไม่ได้ละ น้อยท่านผู้ชมเอาบล็อกทองมาเอาบล็อกอะไรก็ได้ มาติดแต่สำหรับผมจะเป็นบล็อกทองเพราะมันแข็งแรงที่สุดแต่ถ้านะไม่เอาไม่เอาหรือไม่เอาแบบเป็นบล็อกทองหมดเลยก็บล็อกทองผมมีไม่กี่อัน เพราะยังไม่ได้ใช้ละไหนรอบ แล้วทุกคนก็วาง ให้มัน โอเคอันนี้ให้มันสมดุลกัน แต่ในชีวิตจริงก็ไม่มีอะไรสมดุลเลยนะ อย่างเช่น เรียน7 วันหยุด2 วันเอ๊ะหรือ5 วันไม่รู้น่าจะ2 วันอ่ะฮะน่าจะ5 วัน แล้วคุณก็วาง ให้มันแบบเท่าเข้ากันแบบ5 อัน อีกด้านนึงก็2ก็คือว่าคุณวางตรงกลางเป็น1แล้วใช่ไหมก็วางอีก2ก็วางอีก4แต่คนละด้านกัน โอเค แต่ผมเตือนบอกไว้ก่อนเลยว่าวิธีทำอ่ะ คุณต้องซื้อจรวดนี่มาก่อน จรวดสีแดงเนี่ย นี่แต่ผมเก็บตังค์ซื้อได้ละก็ไม่ต้องแต่สำหรับคนที่ ยังซื้อไม่ได้ก็ทุกคนก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมเพราะผมก็ได้สอนใช้สูตรโกงหลายๆอย่างมาแล้ว พอท่านผู้ชมทำเป็นรูปบวกแบบนี้เสร็จแล้ว มันดูไม่ค่อยเข้ากันปะเท่ากันปะ ไอ้ด้านขวามันดูไม่เท่ากัน ใช่ไหม ลบออก แล้วก็ทำใหม่ หมดเล่น แค่ไอ้ตรงนี้มันดู ไม่ยาวพอมันดูไม่สมดุลอะมันก็สมดุลกันนี่ แต่ดูแล้วผมลบออกไปเพื่ออะไรเนี่ยมันก็สมดุลนี่ไม่แน่ใจตามใจดูจากหน้าตาแต่ถ้าเกิดทำให้สมดุลจะเป็นอะไรไหม ผมก็น่าจะไม่เป็นอะไรนะมั้ง โอเคต่อแป๊บ ได้ ถ้าเกิดเสียงเบาหน่อยก็ขอโทษแหละเพราะวันนี้มันเสียงแปลกๆพอทุกคนทำแบบนี้เสร็จแล้วทุกคนก็ ทำการ เอา อะไรรู้ไหมครับ ก็แต่ผมเตือนก่อนต้องซื้อจรวดนี่ก่อนซื้อก่อนหรือว่าจรวดสีม่วงก็ได้แต่ไม่ต้องเติม แต่ถ้าเกิดบางคนในบ้านรวยก็ซื้อมา งั้นคุณก็วางเก้าอี้ ของไม่ใช่เก้าอี้แบบนี้นะไม่ใช่เก้าอี้แบบนี้ ไม่ใช่เก้าอี้แบบนี้นะ มันเป็นเก้าอี้มันต้องเป็นเก้าอี้อีกแบบหนึ่ง มันต้องเป็นเก้าอี้อีกแบบหนึ่ง นี่มันต้องเป็นเก้าอี้แบบนี้วิธีหาก็คือยังไงรู้ไหมครับ ทุกคนต้องไปซื้อจรวดเพราะซื้อจรวดแล้วมันจะแถมเก้าอี้อันนี้มามันเป็นที่บังคับ แล้วทุกคนก็ save กันเลยเอ้ยอย่าเพิ่ง save เพิ่ง save ผมลืมทำอันนี้บันได แต่ไม่ต้องทำบันไดก็ได้นะ เมื่อกี้เกือบกดเริ่ม วางบันไดก็กระโดด โอเค นี่ แล้วก็ทำการ save โอ้ยลืมตั้งชื่อ555โอเค แล้วก็ save แล้วก็ลอง นี่ แบบนี้เลย แล้วทุกคนก็ลองกันนะ โอเคลอง ต่อแป๊บผมขอนั่งเก้าอี้ก่อนโอเคก็กดเริ่ม ความสามารถของเก้าอี้นี้มันสามารถหมุนแบบนี้ได้ อันนี้อย่างเท่เท่มันเท่ด้วยเหรอ แต่ทุกคนต้องบังคับให้ดีๆ บังคับไม่ดีก็จะยากแบบนี้แหละ ผมก็ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผม แบบกำลังจะมีคอมพิวเตอร์แต่ไม่ใช่หรอกก็คือเมื่อไหร่แม่ผมถูกหวยเมื่อไหร่ก็ คือจะได้คอม ใช่ให้เกิดแม่ถูกผมถูกหวยนะ ขอให้ถูกหวย ถ้าเกิดอยากให้แม่ผมถูกหวยฝากกดไลค์กดติดตาม ให้เป็นแรงบันดาลใจจะได้มี อย่างน้อยก็รู้สึกดีที่มีคนแบบ เรือใครเนี่ย เขาคนจะสงสัยปะว่าเราสร้างเรือหาอะไรของเขาเอ้าเขาก็หาย มันบังคับยากมาก แต่เพื่อถ้าเกิดทุกคนซื้อจรวดมาแล้ว คุณก็ต้องติดจรวดสิถ้าเกิดไม่ติดมันก็แบบคุ้มมันจะคุ้มไหมการที่เราจัดเก็บเงินมาเราก็ต้องใช้คุ้มใช่ไหม แล้วก็ติดจรวด ฐานะผมได้เงิน10เพราะผมเข้ากลุ่มแบบคือปกติมันจะผ่านด่านครั้งหนึ่งจะได้8ใช่ไหมแต่ผมได้10เพราะผมได้คูณ2เดี๋ยวผมสอนได้คูณ2ในคลิปนี้แหละแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ วิธีใช้จรวดทุกคนอาจจะสงสัยว่าใช้ยังไงก็ อย่างแรกคุณเอาจรวดมาก่อนอย่างแรกคุณต้องซื้อจรวดมา ไม่ซื้อคุณก็จะทำอะไรไม่ได้คุณก็ไม่สามารถ เอาแบบมันติดนะ นี่ให้มันตั้งแบบนี้ เอ้า ผิดด้าน แล้วก็ติด โอเคเราแป๊บ แมวอย่ากัดกันแมวผมมันกัดชอบกัดกันแบบนี้แหละ ไม่ต้องไปสน อ๋อผมดูไปเดี๋ยวผมมีแค่3อันนี่หว่า แล้วทุกคนก็กดเริ่ม แล้วก็กดไปที่จรวด นี่มันก็จะอันนี้ ถ้าแต่มันแล้วมัน แต่ผมมันบินยากผมเลยเพราะผมเล่นเพราะผมไม่ค่อยถนัด ไอ้รูปบวก มันก็จะลอย ฉันจะพาที่ลอย ไป ในนรก โอ้ no โอ้ no เห็นเรือใครวะเนี่ยเอ้ยเรือเจ้าของนั่นจำได้ว่ามันผ่านเราไปนานแล้วนะ จำได้เลย จำได้สนิทใจ โหแล้วผมจะบอกอีกนะว่าในเฟซของผมมีกลุ่มกันแล้ว เย้ฝากไปเข้ากลุ่มด้วย ใช่จากนั้นผมต้องสร้างกลุ่มก็อย่างเช่นผมจะแบบจะบอกว่าท่านชมบอกจะบอกท่านผู้ชมว่าอย่างเช่น คลิปนี้กำลังจะมานะอย่างนู้นนั่นแหละ ซึ่งการบังคับมันก็จะ ในคอมก็น่าจะบังคับดีกว่าแต่โอเคไอ้ด่านเลเซอร์นี่มันโคตร โคตรไม่อยากจะเข้ามาเลย บินสูงๆ บินให้ทะลุเนี่ย มันเป็นสังแล้วผมก็เพิ่ง เห็นนะว่าจรวดผมเหลือ2อัน ไม่นะจรวดมันหมดก็คือจรวดจะมีวันหมดได้แต่สีม่วงไม่แน่ใจหมดมีวันหมดไหม แต่น่าเฮ้ยหยุดบินหยุดหยุดหยุดบิน ลงล่าง มันลงยังไง มันลงยังไง นี่ไม้กางเขนชัดๆเฮ้ยไอ้เกิดเป็นไม้กางเขนอาจจะรอดก็ได้นะ แต่จรวดจะเพิ่งหมดนะ แต่ผมเกลียดไอ้ด่านเอเลี่ยนมากมันโคตรกวนตีนเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างมันก็มันชอบมาข้างบน โคตรกวน กวนโอ้ชัดๆแต่ถ้าเกิดทุกคนบินสูงเกินไปคุณก็จะไม่ได้เงินนะ หยุดบินสูงก่อนไอ้ด่านนี้มัน โอเคถ้าเกิดเราผ่านแล้วก็จบคลิป ได้กลิ่นน้ำหอมไหมที่บ้านผมแม่ผมก็ไม่ได้อยู่นะเขาใครทำอาหาร แต่มันหอมจริงๆนะ โอ้ลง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  ลง เฮ้ยไอ้ด่านนี่เฮ้ยมีโอกาสผ่านได้ โอ้มีโอกาสผ่านได้นะ แต่ขอให้มันชอบบินออกอย่าบินออก ให้บินเท่านี้ แล้วก็ให้ตัวเราบังคับอันนี้ อันนี้ยากมาก หรือผมต้องทำให้มันเป็นแท่งสองอัน โอเค นี่ ผมคิดว่าผมจะเอาไปเอาเกรดด้วยนะ เพราะเหมือนเราต้องทำประมาณสี่อันนะมั้ง เพราะไอ้แท่งเดียวๆอ่ะ เพราะเราต้อง ถ้าเกิดทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะ เอาเปิดช่องนะ เอ้ย ผมอยาก อย่าเพิ่งจบ ยังไม่อยากจบคลิป แค่ลองอันนี้ก่อน ลองไปติดไอพ่นดิ ว่าจะ hardcore ขนาดไหน ตัวผมมันกระโดดเองอีกแล้ว ไม่รู้ว่า แต่ Roblox ใน ถ้าเกิดเราเล่นในโทรศัพท์มุมกล้องมันก็จะ bug ใช่ไหม แต่ในคอมอาจจะไม่เป็นเลย แม่งต่างกันชิบหาย ต่อไปก็เอาไอพ่นแดง ใครอยากจะได้ก็ไปดูคลิปผม ไม่ได้เติมแต่อย่างใด ไปดูคลิปผมแบบอันเก่าๆ ที่ผมบอก นี่คือผมลงว่าสอนเอาไอพ่นแดงอะ คลิปนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้ดูก็ไปดูซะ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ โอ้ รู้สึกว่าบังคับง่ายขึ้นนะ ตอนติดไอพ่น ที่บังคับตัวของผมพูด โอเค ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย